สวัสดีค่ะกิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์กับรายการ Princess Diary ที่จะพาเพื่อนๆและน้องๆ ไปรู้จักกับสถานที่สำคัญของ ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ และหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการที่จะร่วมสนุกกับทางรายการ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ที่ สี่สองสี่เจ็ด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  ค่ะ ค่าบริการครั้งละ สาม บาทค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปชมสถานที่สำคัญของจังหวัดน้องใหม่นั่นก็คือจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ค่ะ ส่วนจะเป็นสถานที่ใดบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ที่แห่งแรกก็คือศาลเจ้าแม่สองนางนะคะ
ค่ะ และเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเราเข้าไปสักการะกันเลยค่ะ
ค่ะจิ๊บก็เซียมซีได้หมายเลขสามนะคะ จะมาดูว่าผลเป็นยังไง
ได้หมายเลขห้าค่ะ กิฟแล้วเราจะไปไหนกันดีอ่ะ
เสียงอะไรอะนาง
เสียงร้องร้องเราเองแหละ
รู้สึกว่าจะหิวเกินแล้วนะ
พาไปกินหน่อยดิ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ณจุดผ่อนปรนของชายแดนนะคะ ก็คือประเทศไทยแล้วก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ
ค่ะ คนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นประจำทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ที่นี่ก็คือตลาดลาวค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ขายยังไงค่ะ
จานละยี่สิบบาทครับจาน
จานละยี่สิบบาท ซิมซิมได้บ่
อันนี้อัน
อันนี้อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยัง
อันนั้นสดิ้งกับดักแด้ครับ
สดิ้ง
ตัวอันนี้ดักแด้ปะคะ
สดิ้งค่ะ
อันนี้สดิ้งนะคะใช่ไหมคะ
ตัวนั้นสดิ้ง
ตัวนั้นสดิ้ง
ตัวนี้สดิ้งนะ
แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่สดิ้งนะคะ อันนี้สดิ้งค่ะ
กินฟรีใช่ไหมคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะดูตัวตัวอะไรนะ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดนะคะนี่ค่ะ มันกินได้ด้วยนะคะ อืมอร่อยอร่อย
อะไรอร่อยที่สุดคะพี่
เอาเอานี่ แล้วก็ทางนี้จะเป็นตัวยังเป็นเป็นอยู่เลยนะคะ แล้วเลี้ยงไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
เลี้ยงที่ฟาร์ม
ตามกันมาเลยค่ะ
สามโลสองสามสอง
มีอาหารใหม่อาหารใหม่ คือ ตลาดจุดนะจุดผ่อนปลนของไทยลาวนะคะ จะมีอาหาร อาหารพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้อะไรอะคะ
นกนกกระทาค่ะ
นกกระทากินได้ด้วย
โอ้ยหอน
แล้วขายยังไงอะคะ
ตัวสามห้าสามตัวร้อยจ้ะ
สามตัวร้อย
สามสามตัวร้อยค่ะสามตัวร้อย มีหนังเค็มด้วย
ค่ะ โอ้ยหอนดิ เดี๋ยวไปออกอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเข้าได้ออกอินเทอร์เน็ต
อันนี้
เด้อ กดเข้าไปโหลดมาเมาตลาดเช้าบึงกาฬ ผู้ใดมี
เค็มก็มีนะคะที่นี่
เลยเห็นคอย
ห้าสิบบาท
โดยเขาจะใช้ส่วนของหนังหนังหนังควายหรือกระปือนะคะ มาทำเป็น
อันเขาเขียนว่า
ไปทำอย่างก่อน
มากเท่าไรเลยดิ กดเข้าไปที่ของว่ามีว่า ตลาดเช้าตลาดสดตลาดเช้าบึงกาฬ
รวดไหมครับ
ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่เทือกเขาเอเวอเรสต์อ๋อไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่จุดชมวิวของจังหวัดบึงกาฬที่บรรยากาศที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ และฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นสาธารณรัฐประชาชนลาวนะคะ เห็นวิวรอบๆสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะ โดยตรงนี้จะเป็นอ่าน้ำโขงของนานาชาติที่ไหลที่ขวางกั้นอยู่ประเทศ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
กันเลย
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลังจากที่ชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เราได้แนะนำไปแล้ว หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ
ค่ะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พวกเราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันกับพวกเราอีกครั้งใหม่ได้ในทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์กับรายการ Princess Diary สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
มาพบกับเราเช่นเคยประจำทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์กับรายการ Princess Diary ที่จะพาเพื่อนๆไปชมสถานที่สำคัญของจังหวัดอุ้ยจังหวัดบึงกาฬ
ผู้คนมากมายออกมาจับจ่ายใช้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย